ขอคลิปกิจกรรมกลางเดือนด้วย จัดไปครับผม ก็คิดว่าเพื่อนๆหลายคนก็น่าจะได้เล่นเจ้ากิจกรรมกลางเดือนอย่างสงครามคู่หูไปแล้วนะครับผม กับอ่าอะไรนะรอบนี้ Storm of Justice นะครับผมก็อะไรนะพายุแห่งความยุติธรรมนะครับผมโอ้โหชื่อโคตรเท่เลย ก็วันนี้ไม่ได้จะมาแค่คุยเรื่องกิจกรรมแล้วก็ผ่านเรื่องกิจกรรมนะครับผมก็จะมี Revisit เจ้า Arkansas ลำนี้ด้วยแต่ก่อนอื่นเลยเราไปดูกิจกรรมกันดีกว่าครับผม ของไอเทมก็จะประมาณนี้นะครับผมก็จะมีอวตารมีนี่เจ้าธง On Guard นะครับผมเท่เหมือนกันนะสวยเหมือนกันนะแล้วก็อวตารเป็น Mega Guardian เจ็ดพัน รูป เอ ไอ กากากเหมือนเดิมนะครับผมนี่ตกใจมากเอามาเฉยเลยนะครับผมก็เจ้า Helma P นะครับผมเจ้ากล้องตรวจจับความเร็วของฝรั่งเศสเลเซอร์ครับผมเลเซอร์ เอ เอ เลเซอร์ที่ ระยะแค่ สองจุดเจ็ด กิโลผมก็ไม่รู้ว่าคือคุณคุณอาจจะได้ยินอ่ะใครสักคนหนึ่งอ่ะมันบอกว่าของมันดีอ่ะแต่ทำไมคนที่บอกว่าของดีอ่ะผมยังไม่เห็นเขาใช้เลยอ่ะ สองจุดเจ็ด กิโลนี่คือระยะใกล้มากนะครับผมคุณต้องสู้กันในระยะ สี่ถึงสาม กิโลแล้วอ่ะมันถึงจะเห็นผลนะช่วงที่ว่า missile มันกำลัง อ่าอะไรนะกำลังออกตัวครับผมที่ว่ามันจะยังไม่ไวอ่ะ คือถ้าได้มาเนี่ยอันนี้ใครมี เอ ซี น้อยเพราะว่าขายไปเถอะขายกิจการไปเลยก็ได้คุ้มๆนะครับผมเอา เอ ซี สะสมไปเรื่อยๆนะครับผมคุณสามารถมี เอ เอ ที่ดีกว่านี้ได้นะครับผมเชื่อผมนะครับได้โปรดนะ ต่อมามีอะไรอีกที่เป็นเกี่ยวกับกิจกรรมอ่ะฉายานะครับผม Liberate <laughs> แล้วก็ เก้าสิบเอ็ด อาร์ อี หนึ่ง Otwet นะครับผมเป็น missile ตอร์ปิโดนะครับผมใครนึกไม่ออกก็จะ เป็นพวก อาร์ ยู เอ็ม Swarmer หรือ Type เจ็ด ของญี่ปุ่นนะครับผมที่จะยิงขึ้นไปสูงๆแล้วก็มันจะเปลี่ยนร่างเป็นตอร์ปิโดนะครับผมไอเนี้ยจุดเด่นก็คือว่าเรือดำน้ำสามารถใช้ได้นะครับผมที่ว่าใช้ได้นี่คือว่าสามารถดำน้ำแล้วก็ยิงมันขึ้นมาจากใต้น้ำได้นะครับผม โอ้โหตอนนี้ผมนึกได้เลยว่าแบบไอ้พวก เอ็ม ดับเบิลยู พี เอส อะมันน่าจะเอา โอไฮโอ ไปติดอะไรสักห้าอันเนี่ยแล้วก็เอามายิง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 อ่ะเพราะว่ามันโหลดเร็วมากนะครับผม คือโอ้โหบอกเลยอ่ะ พวกพวกเล่นสายล่อ flare อ่ะสนุกอ่ะถ้ามี missile เนี่ยมันอาจไม่แรงอ่ะแต่อย่างน้อยๆอ่ะแม่งเร็วอ่ะ <laughs> บอกเลยเร็วแล้วก็ไม่โดน flare ด้วยนะครับผม เฮ้ยแต่ยังโดนตัวล่อตอร์ปิโดอยู่นะเกือบลืมบอก อะไรต่ออ่ะจริงด้วยกาชาโอ้โหเกือบลืมเลยนะครับผมรอบนี้ผมไม่รู้ว่าจะเปิดหรือเปล่าผม รู้สึกเฉยๆกับของรอบนี้นะครับผมเดนิเอล สามสิบห้า ดี จี ดี อาร์ จี นะครับผมสามสิบห้ามิลลิเมตร ถ้าพูดง่ายๆมันคือไอ้ปืนอัตโนมัติม่วงที่อยู่ในร้านค้าเอามาอัปเกรดนิดหน่อยครับแค่นั้นแหละครับขายแม่งไปเถอะ คือเหมือนเดิมนะครับผมก็ได้ยินมีคนบอกว่าว่าดีแต่คนที่บอกว่าดียังไม่เห็นใช้เลยครับผม เห็นใช้แต่อะไรอะซิกมาไต้ฝุ่นแล้วก็ ซี เอส เอ เอ็น สามสิบ นะครับผมก็ถ้ามันดีจริงอะทำไมคนเขาถึงไม่ใช้ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะ มาก็พอกันเถอะครับกับของแค่นี้ก็เอาไปขายเป็น เอ ซี ใครเปิดได้ เอช วี จี พี บล็อกหนึ่งก็ missile laser guide นะครับผมที่เล่นเหมือน เอ็กซ์ ห้าสิบเอ็ด นะใครที่เปิดได้ missile อันนี้มายังไม่รู้วิธีใช้ผมมีวิดีโออยู่ใน channel นะครับผม ก็แวะไปดูได้นะครับผมเป็นวิธี การยิง missile เลเซอร์สามแบบนะครับผมแบบง่ายแบบปกติ แบบง่ายแบบปกติเลย แบบมีวิธีนิดๆหน่อยๆแล้วก็แบบ advance นะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่ง missile ที่นักแข่งหรือพวกเล่น missile เลเซอร์เขาชอบใช้กันนะครับผมเพราะว่ามันหนานะ แล้วก็ อาร์ จี สามสิบ Buckshot นะครับผม ก็เป็นปืนลูกซองระยะกลางนะครับผมมันไม่จำเป็นต้องเข้ามายิงใกล้ๆแบบ เอ เค หนึ่งสามศูนย์นะครับผมไอเนี่ยมันยิงจากระยะแบบ สามกิโลสี่กิโลห้ากิโลพอได้อยู่นะครับผมแต่ว่าไกลกว่านั้นอ่ะมันยิงจะโดนยากนะครับผมก็เป็นลูกซองระยะกลางนะพวกเล่นบาซิตี้น่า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 จะชอบเนี่ยแบบโผล่หัวเรือไป จูบเขาแล้วก็ไปยิงปักปัก <laughs> นะครับผมก็จะ โดนกันแบบเจ็บๆแน่นๆเลยนะสำหรับเจ้า อาร์ จี สามสิบนะครับผมรูปร่างรูปร่างมันเท่ด้วยนะเจ้าปืนกระบอกนี้เนี่ย มาต่อกันเลยครับผมกับเรือชั้น Spruance นะครับผม ยู เอส เอส Fletcher นะครับผมซึ่งจุดเด่นเจ้าลำนี้ก็คือ Arkansas ในขนาดย่อส่วนนะครับผม Arkansas ที่สามารถป้องกันตัวเองจากตอร์ปิโดได้มันป้องกันตัวเองได้เลยเว้ยเฮ้ยมันมีเครื่องยิงมาให้สองนะครับผมซึ่งมันเป็น Arkansas ที่มีความเร็วสูงนะครับผมใครที่ชอบเล่นเรือปืนเนี่ยผมว่าน่าจะชอบลำนี้นะครับผมเร็วไม่พอมีปืนสามกระบอกแถมยังมี speed boost มาให้อีกด้วยโอ้โหผมแบบถึงว่าล่ะเข้าใจแล้วว่าทำไมหลายคนถึงบอกว่ามันเก่งแต่มันจะเก่งได้มันก็ต้องมีปืนนะครับผมเจ้าเรือลำนี้ถ้าคุณไม่มีปืนหรือไม่มีเครื่องยิงดีๆเนี่ย มันก็จะเล่นลำบากหน่อย <laughs> นะครับผม ก็อย่างว่าแหละเดนโชกุนนะครับผมไปหาซื้อมาซะนะครับ <laughs> มากาชาสายฟรีบอกเลยว่าของโคตรโหดนะครับผมเกรเบรียลนะครับผมเกรเบรียล V เกรเบรียลที่ห้านะโอ้โหเป็น missile อย่างหนึ่งที่แบบ แม่งเอ้ยแม่งยิงออกทีละสามอ่ะแต่ว่าแต่ว่า reload มันก็ reload นานนะครับผมอย่างน้อยๆอ่ะมันก็ยังอยู่ในระดับที่ balance นะครับผมหลักๆเลยคือว่า damage มันสูงที่หลายคนน่าจะไม่โอเคกับมันอ่ะ damage สูงยิงออกหลายนัดนะครับผมซึ่ง มันจำเป็นต้องใช้กับเรือที่มี missile ล่อ flare นะครับผมถ้าไม่มี missile ล่อ flare เนี่ย มันก็อาจจะหายไปเลยในพริบตาก็ได้นะครับผมโดน flare ไปก็สายฟาร์มสายขยันขอให้ได้กันนะครับผมท้ายหนึ่งหนึ่งสามศูนย์เอซ่านะครับผมก็ อีกหนึ่ง เอ เอ ที่ดี ดีแหละเอาว่าดี ใครอยากใช้ก็ใช้เถอะครับแล้วก็ เอ สองสอง ร้อยสี่สิบมิลลิเมตรขายไปเถอะครับบอกเลยมันเป็นของเก่าของเก่ามากๆนะครับผมตั้งแต่เกมเปิดช่วงแรกๆเลยนะถ้าผมจำไม่ผิดเลยอ่ะก็อย่างที่เห็นนะครับว่าทำไมราคามันตกเพราะว่า นอกจากมันจะเอามาแจกในกิจกรรมนี้แล้วอ่ะมันเป็นของเก่าที่แทบไม่เคยมีการวนมาเลยแล้วมันก็ไม่ได้แรงไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับผม อีเวนต์ก็ประมาณนี้ภารกิจ แล้วก็ leaderboard ได้อวตารก็น่ารักอยู่เหมือนเดิมนะครับผมเป็น เอ ไอ <laughs> เป็นรูป เอ ไอ รูป Gen เอ ไอ นะครับผม แล้วอะไรอีกโอ้ยเกือบลืมเลย เจ เอส Amagi เดี๋ยวก่อนรับของก่อน นี่นี่นี่ ผมก็เล่นไปได้ครึ่งหนึ่งแล้ว ก็ เจ เอส Amagi นะครับผม เป็นเรือลาดตระเวนชั้นอาตาโกะหรือทาคาโอะวะ เป็นเรือลาดตระเวนสมัย World War ทู ที่เอามาดัดแปลงนะครับผม ให้มีฟีเจอร์ stealth นะครับผม แล้วก็ติด missile ได้นะ ก็มันยกปืนออกไปเพียบเลยนะ มันเหลือแค่ปืน Mark สี่สิบห้า ที่เป็นสองลำกล้องนะครับผม แล้วก็ เป็นเน้นเพิ่ม missile นะครับผม จุดเด่นของเจ้าเนี่ย ที่ผมรู้มา เพราะว่าผมเพิ่งซื้อให้พี่ผมไปนะครับผม ของ Android ราคามันถูกกว่านะครับผม ก็ใครมีเพื่อนที่เล่น Android ก็ให้เขาให้ให้เขาซื้อให้นะครับผม เพราะของ iOS ในราคาหูฉีกเลยนะ พันห้าร้อย ส่วนเจ้าอามากิเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับว่าอาวุธเนี่ยมันมาเกือบครบเลย ใครที่เคยเล่นมายาผมบอกเลยว่าจะสนุกกับลำนี้มากครับผม เลือดเยอะ เอช พี เยอะ ความเร็วสูง ความคล่องแคล่วเองก็สูงนะครับผม เป็นเรือลาดตระเวนลำใหญ่ที่เสือกคล่องตัวนะครับผม คล่องตัวจนผมตกใจเลย แล้วก็มันหายตัวได้นะครับผม ลำใหญ่ขนาดนี้หายตัวได้ damage ต่อเนื่องนะครับผม ใครชอบสายสแปม หายตัวล่องหน รวดเร็วว่องไวนะครับผม คล่องแคล่ว บอกเลยว่าเจ้าเนี่ยอาจจะเป็นคำตอบของคุณอีกลำหนึ่งนะครับผม ก็จะเล่นแตกต่างจากลีเลินนะ บอกไว้ก่อนนะ เอาล่ะมา Special Offer มาดูซิว่าลายนี้ ผมบอกเลยว่าลายแม่งโคตรสวยเลย คุณดูดิแม่ง แม่งมีไฟขึ้นข้างหน้าด้วย แล้วก็เป็นลายหัวกะโหลกนะครับผม ใครชอบลายแนวๆเนี่ยออกแบบล็อกๆพังๆหน่อยเนี่ย โห น่าจะถูกใจน่าดูนะครับผม เป็นลายโทนสีดำนะครับผม แล้วก็มีกราฟฟิตี้นะครับผม แถมยังมีไฟที่หัวเรือด้วยนะครับผม <laughs> ก็จะบ่งบอกว่าตัวเองเป็นโจรสลัดนะครับผม ซึ่งจริงๆก็ไม่ใช่โจรสลัดหรอกนะ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับลายนี้นะครับผม Flame of Anarchy นะครับ มาแล้วผมก็คิดว่าเพื่อนหลายคนเนี่ยอาจจะกำลังสนใจเจ้าเรือลำนี้นะครับผม ยู เอส เอส Arkansas นะครับผม เรือลาดตระเวนพลังงานนิวเคลียร์ที่ติดปืนมาแบบแน่นๆถึงสามป้อมนะครับผม ซึ่งตอนนี้ราคามันก็ขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับผมเพื่อนๆหลายคนอาจจะงงนะครับว่าทำไมไอเทมเนี่ยพักหลังๆราคามันถึงขึ้น มันเป็นเพราะการมาของ rank ในในมันมีส่วนเยอะเลยนะการมาของ rank เนี่ยนะครับผมแล้วก็การมาของไอเทมด้วย ถ้าอย่างเพื่อนที่เพื่อนๆเคยเห็นว่าทำไมอยู่เจ้า เอฟ หนึ่งสองหก ราคามันขึ้นเนี่ยเพราะว่าการมาของ อาร์ บี ยู หมื่น อาร์ บี ยู สองพันห้าร้อย แล้วก็ ที อาร์ จี ครับผมราคามันเลยโดดขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแถมอาคาซอตอนนี้ราคาก็ขึ้นตามเพราะว่ามีเดนโชกุนมานะครับผมแล้วก็ปืนดีๆอีกหลายกระบอกนะ ซึ่งจะทำให้มันเฉิดฉายใน rank ได้นะครับผมไม่แค่ไม่ใช่แค่ใน rank ในโหมดปกติด้วย ซึ่งวันนี้ผมก็จะนำเจ้าอาคาซอเนี่ยมา revisit ให้เพื่อนๆดูกันนะครับผมมันมาได้ประมาณครึ่งปีเลยนะถ้าจะไม่ผิดนะรู้สึกมันจะมาตอน อะไรนะไอ้ที่มันมาพร้อมกับไอ้ <laughs> อะไรวะ ไอ้ เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด อะที่มันเป็นเครื่องบินมีมของเกมนี้อะครับผม มาเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับกับ ยู เอส เอส Arkansas มามาเอามาลงกิจกรรมสักตาหนึ่งนะครับผมก็แน่นอนนะครับผมมันก็ต้องติดเดือนโชกุนมานะครับผมใครที่คิดว่าจะเติม part นี้อยู่ก็แนะนำเติมมาเลยนะครับผมไม่ต้องห่วงเดือนโชกุนราคาสูงแน่นอนครับน่าจะไม่ต่างจาก ที อาร์ จี สองสามศูนย์นะครับผมที่ว่าลงตลาดวันแรกแล้วแม่งไม่มีขายเลยอ่ะ ผมจะแบบฮะเฮ้ยจริงดิมันจะไม่มีคนปล่อยจริงๆเหรอวะไอ้ ที อาร์ จี สองสามศูนย์เนี่ยหรือจะรอตอนปล่อยราคาสูงๆกว่านี้วะแต่ก็พอเข้าใจแหละครับว่าของมันดีจริงนะครับผมเสียอย่างเดียวเลยนะ ที อาร์ จี สองสามศูนย์เนี่ยแค่ โหลดนานยังยังพอว่าแต่แม่งทำลายตอร์ปิโดไม่ได้แต่ว่ามันอย่างว่าแหละครับมันเอาไว้ล่าล่าเรือดำน้ำโดยเฉพาะนะครับผม มาเจอแล้ว ซี จี เอ็กซ์ จัดไปวัยรุ่นอือหือแสนสี่แสนห้าจุกๆนะครับผมจังหวะนี้ งงงงงงดิโดนอะไรยิง มามามาถอยมาผมบอกเลยว่ายิงตายอ่ะจังหวะเนี้ย <laughs> อาคันซอนะครับผมตั้งแต่ได้ปืนนี้มาเนี่ยกลับมาเฉิดฉายไม่พอยิงจนเรือประจันบานบางลำเนี่ยอายเลยนะผมบอกให้ปืนแม่งโกงเกินในเนี่ยเสียแค่อย่างเดียวนะ โหลดนานครับผมไอเรื่องความเร็วปืนเนี่ยผมไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเพราะว่าผม ระทมกับปืนของเรืออเมริกาใน World of Warship มาก่อนแล้วนะครับผมที่ว่ายิงแล้วกระสุนแม่งค้างกลางอากาศกว่าจะลงโดนแต่ละนัดนะครับผม ก็ถือว่าได้ฝึกฝีมือไปนะครับผมกับการเล่นปืนกระบอกนี้ ดูดิจะออกไปยิงทันปะวะ ออกยิงทันปะ ทันปะไม่ทันอือหือก็ตามนั้นนะครับผม อ่ะกด บี เค บี ไปก่อนนะครับ จังหวะนี้ก็ปล่อย missile ไปเรื่อยๆมองไม่เห็น ยิงไปก่อนเผื่อโดนไม่โดนโดนหรือเปล่าน่าจะโดนแหละ <laughs> อืมยิงไปเรื่อยๆนะครับผม ไว้เดี๋ยวรอควันบางๆหรือเราหามุมได้เขา เขาถอยไปแล้วนะเดี๋ยวจะมายิงตัวหน้าแทนนะครับผม ซี จี เอ็กซ์ มา จัดไปแน่นๆจุกๆนะครับผมแสนสี่อือหือ โดนขนาดเนี้ยผมว่ายังไงก็ด่าพ่อผมอะ <laughs> ก็นี่นะครับพลังของอาคันซอกับเดนโชกุนนะครับ ต่อไม่ให้ไม่เป็นอาคันซอเนี่ยเป็นเจ้าบาซิตี้เนี่ยแล้วก็ติด ที อาร์ จี สองสามศูนย์คู่กันเนี่ยบอกเลยว่า damage แม่ง <laughs> รีดจัดๆแต่น่าจะขึ้นสองแสนเนี่ยน่าจะแรงกว่าอาคันซอได้เลยนะครับ เอาไงเทสตีเว่นโดนไปขนาดนี้แล้วเฮ้ย บี เค บี ผมหมดว่ะเดี๋ยวต้องรอดูก่อน โอ้ยมีต่อนิวเคลียร์ยิงมาโดนผมด้วยนะเมื่อกี้นี้ที่น้ำแตกกระจายเลย มา จัดการไปแล้วนะครับผมเทสตีเว่นอีกลำหนึ่งเอาเฮลิคอปเตอร์ขึ้นมาช่วยหน่อยขึ้นมาช่วยรีด damage หน่อย เผื่อจะรอดจาก fight นี้นะครับผม ซี จี เอ็กซ์ อืมยิงเข้าไปโอ้ไม่ทันนะครับผม น่าจะโดนโจมตีจากหน้าด้านหลังนะครับ มามาเกิดแล้วเกิดแล้วเราเติมไว้เราเติมไว้ไหนไหนศัตรูอยู่ตรงไหนเอาเป็นว่าเดี๋ยวซัดไอ้ลำหน้าที่มันจะโผล่มาก่อนเนี่ยแล้วกันนะ ซัดลำไหนก็ได้ที่เราเห็นว่าง่ายๆนะครับผมจังหวะนี้เอาเฮลิคอปเตอร์ขึ้นมา เราก็หันปืนรอเลยนะครับผมหันป้อมปืนรอ รอยิงนะครับจังหวะนี้ เดี๋ยวโผล่มาเนี่ยบอกเลยเนี่ย หาย หาย ซี จี เอ็กซ์ ยังไม่แตกอีกเหรอว่าเมื่อกี้ ยิงดีไหม ยิงแม่งแล้วกัน หลอย ได้ นั่นแหละ destroy ไอ้นั่น missile มันมาสี่อัน เทสตีเว่นเขา spawn แล้วนะครับผม ก็มีอีกลำหนึ่งอ๋อนี่ดีอันนี้ ดี ดี จี เอ็กซ์ จะ ซี จี เอ็กซ์ อย่างเดียวเลยเว้ย อืม ยิงเข้าไปครับผม จังหวะนี้ ผมบอกเลยน่าจะด่าผมอยู่อะว่าเรือมึงโกงอะมึงใช้ปืนโกงด้วยอะแล้วกูจะสู้มึงได้ยังไง นี่ เอาไปแดก โอ้โห ให้ตายดิ มันวิ่งมาแล้ว ต่อนิวเคลียร์ จังหวะนี้ต่อให้เลือดเหลือแสนหนึ่งก็ไม่รอดนะครับ <laughs> แรงมากอะตอนนิวเคลียร์ เกิดมาเจอเทสตีเว่นเลงเทสตีเว่นได้ตอนนี้ก็ต้องรอให้จังหวะที่มันอมตะเนี่ยหายไปก่อนนะครับผมจะได้ยิงได้นะ เดี๋ยว เล็งไว้ เอา missile ไป ปืน หันเสร็จไม่รู้กี่ป้อมเลยยิงไปก่อน ยิงน้ำไปก่อนนะครับ โดนเบาๆ อืมนั่นไงว่าแล้วหันยังไม่เสร็จครบสามป้อม เพื่อนน่าจะได้ไปเมื่อกี้ หรือไม่ก็น่าจะโดนแย่ง มา ซี จี เอ็กซ์ โอ้โห ขอฟาร์มนายนี่แหละ ฟาร์ม ซี จี เอ็กซ์ จนจบเกมเลยนะครับผม ถึง missile ไม่โดน ฉันยังมีปืนนี่ damage หลักของฉันคือปืน มีฮอช่วยด้วยเป็นไงล่ะ บอกเลยนายตายจังหวะนี้นายไม่รอดจากเราแน่ อือหือนี่นะครับผม พลังของ Arkansas และปืนเดนโชกุนนะครับผม นะบอกเลยว่าของดีนะครับผม ใครกำลังตามหาจัดเลยครับผมต้องซื้อแล้วจังหวะนี้ต้องมีติดแล้วนะครับผม ไอ ดี กับเดนโชกุนเนี่ย แล้วก็ USS Arkansas นะครับ มาแมตช์ที่สองต่อด้วยโหมดปกติเลยนะครับผมโหมดที่ทุกคนน่าจะเล่นบ่อยสุดแล้วก็จะเป็นโหมด rank ด้วยนะครับผมผมก็ไม่เข้าใจนะทำไมไม่เอา Domination Mode ไปเป็นโหมด rank นะครับผมไอโหมดยึดจุดอ่ะมันดูจะโชว์ความเป็นทีมเวิร์กได้มากกว่าแค่ไปยิงโง่ๆเฉยๆนะครับผมถ้ายิงโง่ๆเฉยๆเนี่ยผมเล่นเครื่องบินเนี่ยแป๊บเดียวแม่งก็ขึ้นได้แล้วบอกเลย ก็ผมยังติดไปเหมือนเดิมนะครับผมเดนโชกุนกับเจ้าสกัปนาวาลแล้วก็ Poison Torpedo นะครับผม เอ เอ ผมติดเป็นริม หนึ่งหกสอง ดี นะครับผมเพราะเป็นตัวเลือกที่ง่ายที่สุดและคิดว่าทุกคนน่าจะสามารถมีได้แบบง่ายๆนะครับผมราคาก็ถูกนะครับผมไม่แพง และประสิทธิภาพในการป้องกันและก็ทำลายเครื่องบินเนี่ยก็ดีมากๆด้วยนะครับผม มาไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาคุยข้อดีข้อเสียของ Arkansas ก่อนที่ว่าจะไปสรุปตอนท้ายคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมก็คุยกันไปเรื่อยๆนะระหว่างที่รอศัตรูนะครับผม Arkansas ข้อดีคืออะไร ก็อย่างที่เห็นนะครับผมว่าปืนสามนะครับผมปืนหลักสามใครสายปืนเนี่ยจะชอบเป็นพิเศษนะครับผมสำหรับเจ้า Arkansas มี missile ที่โทมาฮอคติดมาก็ที่ดีในระดับหนึ่งนะครับผมไม่ได้ดีหวือหวาไม่ได้ดีจ๋าๆนะครับผมแค่ เอาไว้เป็น damage เสริมแล้วก็อาจจะล่อ flare ได้นะครับผมช่อง missile มีมาให้แค่สองนะครับผมก็ นั่นแหละ <laughs> ติดอะไรก็ติดไปเถอะครับถ้าเป็นหลักๆเนี่ยเขาก็จะติดเป็น Scud Naval หรือไม่ก็ พวก missile โจมตีเอ่อโจมตีเครื่องบินนะครับผมเพราะว่า Arkansas เนี่ย เอ เอ มันน้อยนะครับผมมันจะโดนโฟกัสจากเครื่องบินเป็นหลักนะครับผม ตอร์ปิโด โอ้โห เนี่ยตัวเลือกที่ยากเลยอะผมว่ายังนึกไม่ออกว่าจะใส่ตอร์ปิโดอะไรมาให้เนี่ย ผมใส่ Poison Torpedo เนี่ยไอ้ตอร์ปิโดพิษมาเนี่ย เพราะว่า ผมเห็นว่ามันโหลดเร็วแล้วก็มี damage ที่ดีนะครับผม เพื่อที่ว่าจะให้มันพอป้องกันตัวเองได้นิดหน่อยนะครับผม จุดเด่นก็อย่างที่เห็นนะครับ แบบที่บอกไปทีแรกว่าปืนสามก็นี่ยิงไปท้ายเรือโผล่มาแบบนี้ก็จุกๆไปนะครับผม ข้อเสียของ Arkansas นะครับผมแบบที่บอกไปว่าสู้เรือดำน้ำลำบากมากนะครับผมเพราะว่ามีตอร์ปิโดมาให้แค่ช่องเดียว นะครับผม ซึ่งช่วยอะไรได้ไม่มากนะครับผม นอกจากว่าจะติดจรวดต่อสู้เรือดำน้ำแต่ก็จรวดต่อสู้เรือดำน้ำมันก็สามารถโดนตัวล่อตอร์ปิโดได้นะครับผม แล้วก็ เอ เอ น้อยนะ เอ เอ มันไปรวบเป็น autogun นะครับผม แล้วก็ ช่อง เอ เอ ที่ให้เราใส่เนี่ยเองก็น้อยเช่นเดียวกันนะครับผม ซึ่ง จะทำให้เจ้าเนี่ยโดนโฟกัสจากเครื่องบินได้ง่ายนะครับผม แล้วก็เป็นเรือ cruiser ที่ จะว่าไงดี เอช พี น้อยมากนะ ผมบอกเลยนะ สี่แสนเก้า เนี่ย มันโอ้โห พอๆกับซื่อหยานเลยนะ ดีไม่ดีมันจะงัดซื่อหยานได้ด้วยในปัจจุบันเนี่ย เพราะว่ามันมีปืนเด่นโชกุนมาให้นะครับผม ความเร็วตัวเรือก็โอเคนะครับผม ความคล่องตัวก็โอเคนะ ไม่แย่เกินไป ไม่ดีเกินไปนะครับผม เป็นเรือที่อยู่ในระดับกลางๆนะครับผม จุดเด่นมีอย่างเดียวที่คือก็คือแค่ปืนนะครับผม แบบที่ผมบอกไปในทีแรกนะ ก็นี่ยิงเข้าไปจุกๆ เราก็จุกๆนะครับผม อย่างที่เห็นนะ ซี จี เอ็กซ์ เขาโอ้โหคมเหมือนกันนะเนี่ยทำไม่เล่นไป แล้วหน้าที่หลักๆของเจ้า Arkansas ล่ะ ก็ sniper baller ครับผม คุณเล่นจากระยะไกลก็ได้ เล่นจากระยะใกล้ก็ได้นะครับผม ไปซัดหน้าเขาใกล้ๆก็ได้นะครับผม ถ้าคุณแม่นๆหน่อยก็ใช้ปืนที่ว่ามัน แม่นๆแรงๆดีๆอย่างไอ้อะไรวะ คุณนึกอะไรไม่ออกคุณหยิบ ที เอ็ม เอฟ อะ เจ้าเนี่ยบอกเลยว่า ที เอ็ม เอฟ อะก็เหลือๆแล้วนะครับผมสำหรับ Arkansas เนี่ย ก็ยิงแม่นๆหน่อยนะครับผม พยายามเล็งแม่นๆหน่อยก็จะเป็นเรือสนับสนุนการยิงให้เพื่อนด้วยปืนนะครับผม แล้วก็ ถ้ามีใครเข้ามาใกล้ๆคุณก็ซัดหน้าเขาด้วยปืนคุณได้นะครับผม ปืนมันแรงนะครับผม อย่างที่บอกนะว่าปืนสาม ถ้าคุณหาปืนดีๆไม่ใส่ Arkansas จะเป็นเรือที่โหดมากนะครับผม เป็นเรือที่ดุมากๆนะครับ บอกเลยว่าตั้งแต่ปืนใหม่เข้ามาเนี่ยผมแทบไม่อยากจะยุ่งกับ Arkansas เท่าไหร่เลยนะครับผม ถ้าเลือดไม่เต็มอ่ะหรือ อาวุธสู้เขาไม่ได้เนี่ย บอกเลยว่าแม่งแม่งโคตรน่ารำคาญเนี่ย อย่างเนี้ยต้าโจเนี่ย ผมไม่ทันไรผมก็ ลบเลือดเขาหายไปขนาดนั้นแล้วอะ ซึ่งตอนเนี้ยผมเสียเปรียบเขาอยู่เขาน่าจะใช้เป็น ซี เอส เอ เอ็น นะครับผมอย่างที่เห็นนะ ลำแสงปืนมาขนาดนั้นเลยแล้วเขาใช้เป็นเครื่องยิงแบบ projectile นะครับผมเครื่องยิงแบบ projectile ก็พวก อาร์ บี ยู สองพันห้าร้อย อะไรพวกเนี้ยนะครับผม ทำให้เขาพอที่จะสู้ผมได้นะเขาไม่ต้องใช้ missile ล้วนๆจ๋าๆนะเอ้ยโอ้โห ก็อย่างที่เห็นนะครับผม เกือบจมเขาได้นะครับผม ผมเลือดครึ่งหนึ่งนะตาโจเขาเลือดมีอยู่นี่นี่เลือดมีอยู่เต็ม ไม่ได้นิดหน่อยเดียวฮะนี่นี่หน่อยเมื่อกี้เลือดมีอยู่เต็มก็ผมก็เกือบจะลากเขาลงไปด้วยนะครับผม โอ้โห ถ้าเมื่อกี้ ไม่ไม่สะบัดจอนะ <laughs> น่าจะ จมต้าโจได้แล้วอะก็จะประมาณนี้ครับ สกอร์ช่างหัวมันเถอะ มันไม่เท่ากับสิ่งที่เราทำในแมตช์นะครับผม ไม่รู้จะโชว์ไปทำไม นะคลิปยาวแล้วแต่อยากทำนะครับผมเพื่อให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบจุใจเลยนะครับผมก็มารอบนี้ก็เอา อี เอ็ม อาร์ จี Koenig มานะครับผมก็เป็นปืนกาชาของอีเวนท์ที่แล้วนะครับผมก็อย่างที่เห็นนะ ผมไม่มี Richelieu เพราะว่าผมเปิดมันไม่ได้ยังไงล่ะครับผม <laughs> ดวงดวงไม่ดีนะครับผม สองพันสี่ร้อย บาทหายไปกับตานะครับผมรู้งี้น่าจะซื้อมอนทาน่าแต่แรก <laughs> แล้วก็ค่อยๆเล่นอีเวนต์เปิดไม่ได้ก็ค่อยว่ากันอีกทีแม่งเลยสงสัยสงสัยทางทีมงานเขาจะเอาดวงผมคืนไปหมดแล้วนะครับผมผมไม่มีดวงแล้วนะ <laughs> ในรอบนี้นะมา อี เอ็ม อาร์ จี Koenig จุดเด่นนะครับผมกระสุนเร็ว damage สูง แล้วก็ reload ไวนะครับผม reload ไวมากเลยแม่ง reload ห้าวิอ่ะ คือแบบยิงต่อเนื่องวืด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 ตุ้มวืดตุ้มวืดตุ้มเลยอ่ะมาโผล่หน้ามา ตาโจนั่นนะครับผมเก้าหมื่นจุกๆไปเลยนะตาโจ โดนป่ะโดนดิ อุ้ยไม่โดนโอ้ถ้าโดนอีกนะ แสนแปดตึงๆอ่ะ <laughs> จุกๆเลยตาโจลำนั้นนะครับผม มาเดี๋ยวผมจะออก flank ไปทางซ้ายนะครับผมก็ Richelieu รับตีนไปก่อนเฮ้ยอะไรวะนี่มันยังแก้ไม่หายร้อยเปอร์เซ็นต์สักทีเหรอวะไอเนี่ยเนี่ย ไอ พี เอส ตกเนี่ย อะไรของมันวะคิดว่ามันจะหายร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะเนี่ย มันก็มีช่วงตกเหมือนกันเหรอวะ นี่ผมผมไม่ตกมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะผมจะบอกให้นี่กลับมาตกอีกแล้วหลังจากที่มันแก้หายไปแก้หายขาดไปเลยอะ แล้วเหมือนว่างานแข่งใหญ่ก็จะเลื่อนด้วยนะครับผมเป็นมาปัญหามาจากเซิร์ฟเวอร์นะครับผม ก็เอองงเนื้อเกมใหญ่โตขนาดนี้แล้วทำไมยัง ไม่หาเซิร์ฟเวอร์ดีๆให้สักทีอีกอะอืมบ่นไปก็ยิงแม่งไปเลยเทสตีเว่น <laughs> มาหลอยเพื่อนนะครับผม หายไปเลยนะครับผม แล้วเจ้านี่แหละเรืออะไรเฮ้ยมีคนเล่นเรือบาไห่ด้วยว่ะ นี่นะครับผมเป็นเรือยกพลลำใหม่นะเป็นสัญชาติบราซิลนะครับผม ก็เป็นโมเดลจากเรือฝรั่งเศสบ้างถ้าผมจำไม่ผิดนะที่มีคนเขาพูดอยู่ มันเป็นเรือที่ป้องกันตัวเก่งพอควรเลยนะแต่ข้อเสียอย่างเดียวนะผมว่ามันไม่มีปืนนะ บางทีถ้ามันติดปืนได้มันอาจจะป้องกันตัวเองได้ดีกว่านี้นะครับผมมันเอาไปลงกับเครื่องยิงตอร์ปิโดแล้วก็อะไรนะ missile นะครับผม เฮ้ยบาไห่มันมีตอร์ปิโดป่ะผมจำไม่ได้แล้วแต่มันมี ยู ยู วี แค่ลำเดียวนะครับผม มาตาโจลำนั้นนะครับผมที่เราปิดงานไม่ได้เราจะปิดงานเขารอบนี้แหละครับ แตกดิไม่แตกยังยังไม่แตกแตกอืมเพื่อนได้ไปนะครับผม ก็มาดูต่อนะครับผมสำหรับด้านหน้าเราเฮ้ยประจันบาน ยู เอส Missouri อืมจัดไปก่อน เก้าหมื่น นายยิงเราทันไหมนะต่อให้นายยิงเราทันนายก็ยิงไม่โดนเพราะว่าเราถอย <laughs> จุกนะครับผมสายจุกนะแล้วเรามาคันซอทำไมไม่ให้ speed boost บอกว่าถ้าให้ speed boost มาผมว่าแม่งเล่นโคตรมันเลยอะคันซอเนี่ย เขาดันให้ไอ้ บี เค บี กับเรามาแทนนะครับผมถ้าให้ speed boost เนี่ยผมว่าอาคันซอนี่จะเป็นตัวตัวเลือกอีกหนึ่งลำที่โคตรเจ๋งเลยนะสำหรับการเล่นโหมดธรรมดาโอ้โห ศูนย์ห้าแปด skin แม่งก็เท่แถมเรือแม่งติดไฟอีกเอ็ดเคโคตรเฟี้ยว โอ้โหโคตรอยากให้ skin นี้แม่งติดเรือลำอื่นได้มากเลยวะแม่ง exclusive แค่ให้ไอ้ศูนย์ห้าแปดอะโหเขาติดลำอื่นได้นะโคตรเท่เลยซื้อหยางเนี่ย ซื้อหยางหนึ่งหนึ่งหกสี่เนี่ยแม่งก็ลิเลนเนี่ยโหมังกรเพลิงอะ อย่างเฟี้ยวเลยนะครับผม skin นี้แถมเรือแม่งไฟลุกด้วย <laughs> สำหรับตอนนี้ก็ปฏิบัติการล่ามิสซูรีนะครับผมไม่ใช่ The Hunt for Bismarck นะ The Hunt for Missouri นะครับผม เรืออเมริกาที่ล่าเรืออเมริกาแน่นอนแล้วครับผมคลิปเราจะไม่มีได้ไงล่ะเล่นเฮลิคอปเตอร์ มีก็ใช้ใช้มันบ้างนะครับผมเฮลิคอปเตอร์เดี๋ยวมันจะเหงานะครับผม ยิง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 เข้าไปนะครับผมมิสซูรีบอกเลยว่าโจกเจอแพน Special Dragon Wing ผม อือหือจัดไปตึงๆแสนหนึ่งขอแสนหนึ่งขอแสนหนึ่งก่อนจมอือหือโอเคครับผมแสนหนึ่ง ก็แบบที่ผมบอกนะครับผมว่าเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมีมีก็ใช้มันบ้างนะครับผมอย่าปล่อยให้มันนั่งเหงาอยู่งั้นอย่าแบบ ยกมันขึ้นมาแล้วก็ปล่อยมันทิ้งไว้อย่างนั้นแล้วก็บอกว่าฮอแม่งไม่ดีเลยอ่ะมันไม่เห็นจะดีเลยมันไม่เห็นจะช่วยยิงเลยคุณบางทีบางทีฮอบางลำอ่ะคุณต้องไปบังคับมันหน่อยนะครับผม เอ ไอ มันโง่นะพูดตรงๆนะ เอ ไอ มันโง่มันไม่ได้แบบอย่างกับมันไม่ได้เทพเหมือนกับ เอฟ สิบห้า เจ เอ็กซ์ อ่ะที่ เอ ไอ แม่งแบบเห็นเครื่องบินหาอะไรเข้ามาในระยะแม่งไปไล่กัดคุณตายอ่ะอย่างนั้นนะครับผม ผมว่าศูนย์ห้าแปดไม่น่ารอดว่ะน่าจะเป็นผมที่ น่าจะงัดกับไอ้สองลำสุดท้ายเนี่ย รอดไม่รอดก็ต้องมาดูว่าจะงัดมิสซูรี่แล้วเลือดจะเหลือเท่าไหร่อ่ะ มา โอ้ยผมถอยออกมาเยอะเกินไปอ่ะผมเป็นเป้านิ่งผมเป็นเป้านิ่ง อือหือเลือดหายเลย ไม่เป็นไรไม่ปืนเราโหลดไว้กับเขาครับผมเราใช้ความได้เปรียบตรงนั้นนะ โอ้โหแทบตายเฮ้ยศูนย์ห้าแปดยังอยู่ศูนย์ห้าแปดในรอเครื่องบินไว้หน่อยนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปจัดการแป้งเองนะ นั่นๆๆคุณเห็นไหมคุณเห็นไหมเขาเองก็เอาเฮลิคอปเตอร์มาเห็นไหมเขาเองก็เอาเฮลิคอปเตอร์มาจมศูนย์ห้าแปดผมอ่ะคุณคิดเอาดี เชี่ย เนี่ยนะครับผมใช้ประโยชน์จาก item ทุกอย่างที่อยู่บนเรือนะครับผมใช้ให้คุ้มนะ เนี่ยคุณดูดิ เอ เอ ผมอ่ะแม่งยิงต่อชิบหายเลย <laughs> มันยังไม่ร่วงเลยเนี่ยร่วงยังวะร่วงสักทีดิเฮ้ย โอ้โหเลือดเหลือครึ่งหนึ่งกับเรือบรรทุกเครื่องบินที่น่าจะเลือดเต็ม อืมแตกแล้วน่าจะแหลกหรือเปล่าเมื่อกี้นี้ อืมกด บี เค บี ไปก่อนนะครับผมเพราะว่า บี เค บี มันกันมันลด damage จาก missile นะเออผมไปอ่านมาแล้ว ทีแรกก็คิดว่ากันกันหมดนะครับผมมันสรุปว่ากันแค่ missile นะ แล้วก็ด้านหน้าโอ้โหตอนนี้มันอยู่ในโหมดป้องกันตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอะเจ้า เอฟ เอส แปลงลำนั้นนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราหลบเข้าหลังหินก่อนหลบทันไหม โอ้โห ยังแวะมาโดนได้แม่งเอ้ย มาก็ มาวัดกันเลยครับผม แป้งเลือดเต็มกับ Arkansas เราเน้น damage จากปืนเราเอานะครับผม missile เนี่ยไม่น่าช่วยอะไรได้เพราะว่า เอ เอ ของ เอฟ เอส แปงเนี่ยมันโคตรหนาเลยนะครับผม ยังไม่รวมกับที่ว่าเขายังมี flare อีก โอ้โห flare ไม่ได้ด้วยจรวด อืม ก็มาลุ้นเอานะครับผม จะชนะไหมสำหรับแมตช์นี้ โอ้โห อืม missile ดูเดี๋ยวเห็นป่ะจรวดแปงเอ้ยเอ เอ ของแปงอะมันโคตรดีเลยนะครับผมผมบอกเลยนะ อือหือดูดิแล้วก็เขาก็ flare อีก อ้าว flare พลาดไป เดี๋ยวขออีกสักทีนึง อีกสักทีนึง ถ้าดวงดีก็รอด เอฟ เอส แปงมันไม่มี auto gun ถ้ามี auto gun นี่กูตายไปแล้วเนี่ย <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Arkansas ใน patch ปัจจุบันอยู่ยากแต่ก็ยังอยู่ได้ เพราะว่าปืนดีนะครับผมบอกเลยนะ ส่วน scoreboard ก็ช่างมัน ไม่ได้มีอะไรดีเดี๋ยวกดให้แป้งหน่อยแล้วกันนะ <laughs> เพราะผมผมก็ไม่รู้ว่าจะโชว์ไปทำไม scoreboard นะ แบบที่ผมบอกแล้ว scoreboard นี่เทียบไม่ได้กับสิ่งที่เราทำในแมตช์นะครับผม และนี่ก็เป็นข้อดีข้อเสียของ USS Arkansas นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับกิจกรรมกลางเดือนนะครับผมที่มีเพื่อนคนหนึ่งขอมานะครับผมแล้วก็ผมก็ได้มีโอกาสมาทำ Revisit Arkansas นะครับผมก็อยากทำมันมาสักพักแล้วนะครับผมแต่ว่ายังหาจังหวะไม่ได้นะครับผมก็พอดีเลยว่าปืนใหม่มานะครับผมก็เลยทำให้มันได้เฉิดฉายนะครับผมผมก็โชว์ความสามารถของมันได้เต็มที่นะครับผมก็อย่างที่เห็นนะว่าเรามาเพื่อที่ว่าจะโชว์ความสามารถของเรือเนี่ยใน patch ปัจจุบันเนี่ยว่าว่ามันยังสู้ใครได้ขนาดไหนนะครับผม เพราะผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะกำลังมองหาเรือลำนี้มาเล่นอยู่นะครับผมแต่ก็ หาวิดีโอไม่ได้หรือไม่ค่อยมีใครทำวิดีโอเกี่ยวกับเรือลำนี้นะครับผมส่วนมากก็จะเป็น ช่องฝรั่งนะครับผมไปถามก็คุยกันไม่รู้เรื่องอีกนะครับผมแล้วก็บางช่องเขาก็ไม่อธิบายนะครับผมว่าเรือลำเนี้ยจุดเด่นจุดด้อยมีอะไรยังไงบ้างนะครับผมก็ติดของสายเปไปยิงมันๆอย่างเดียวนะครับผมให้เราดูแล้วก็อยากเล่นนะครับก็แต่ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิดีโอวันนี้นะก็ สำหรับอีเวนต์เนี่ยก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีได้ของกันได้เรือกันนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ